ครั้งนี้ผมจะสู้เต็มที่ น่าเสียดายจัง ที่ผมไม่ได้ตีหน้าคุณ หมัดนี้ใช้แรงยีน ซึ่งมีเอฟเฟกต์ทะลุ ดังนั้นมันน่าจะมีผลบ้าง ฮ่าฮ่าฮ่าเจ๋งมะหมัดนี้ทะลุกรอบไปแล้ว ทำให้อวัยวะภายในของมันบาดเจ็บไปแล้ว อะไรกัน ผู้ชายคนนี้ได้รับบาดเจ็บอย่างเห็นได้ชัด แต่ทำไมเขาถึงมีพลังมากกว่านี้ โอ้ไม่ ฮีโร่ไม่ประสบกับความสูญเสียได้ทันที แมวจุนกลับเร็ว เราจะต้องกำจัดผู้ชายคนนี้ให้เร็วที่สุด ในขณะที่เขาได้รับบาดเจ็บอยู่ ในวันต่อมา มันเป็นแค่สัตว์เลือดเทพ ไม่ชอบความสะอาดมากนัก แค่ต้องอาบน้ำหลังจากได้รับบาดเจ็บสาหัส ดูไปแล้วผู้ชายคนนี้ดีมากขึ้นแล้ว อวัยวะภายในของเขาเสียหายไปแล้ว แต่ฟื้นตัวในชั่วข้ามคืน เป็นไปได้ยังไง มันต้องมีอะไรแปลกๆในทะเลสาบนั่นแน่ สองเดือนต่อมา แต่ในทะเลสาบนี้ไม่มีอะไรนอกจากพืชน้ำ สิ่งมีชีวิตกลายพันธุ์ที่เลี้ยงไว้ กำลังพัฒนาไปสู่ระดับเลือดเทพ ผมดูแล้วว่ามีวิธีเดียวที่จะฆ่ามันได้ ต้องอยู่ในน้ำ ไม่มีอะไรพิเศษเกี่ยวกับน้ำ ทำไมผู้ชายคนนี้ถึงได้เล่นน้ำ แม้ว่าอาการบาดเจ็บจะรุนแรงแค่ไหน แต่ตราบใดที่มันโดนน้ำแล้ว ผมจะตีพวกมันอย่างแรง เทคนิคการลอบสังหารที่ผมฝึกฝนมานานนั้น ไม่ได้สูญเปล่าจริงๆ และสัตว์เลือดเทพทั้งสองก็หาผมไม่พบ ถ้ามันไม่มีม้าตัวนี้ มันคงตายไปแล้วครึ่งหนึ่ง แต่มันยอดเยี่ยมมาก มันสามารถเปลี่ยนตำแหน่งของปืนอย่างกระทันหัน เพื่อสกัดกั้นหมัดของผมในระยะประชิดได้ แต่มันแค่คาดเดาไม่ได้ว่าผมใช้หมัดชนิดไหน ว้าว มันเปลี่ยนทางไปแล้ว ผมจะใช้หมัดยิงหยาง หมัดนี้ดุร้ายและแรงมาก เจ้าจงตกนรกไปซะ ล่าได้สำเร็จ ตามล่าหนอนเลือดศักดิ์สิทธิ์ ได้รับวิญญาณเลือดเทพไม่ได้กินเนื้อ ตามล่าได้สำเร็จแล้ว ล่ามอนสเตอร์เลือดศักดิ์สิทธิ์ไม่ได้วิญญาณอาสูร กินเนื้อและเลือดได้รับคะแนนศูนย์ถึงสิบยีนเทพ สำเร็จแล้ว สองสัตว์เลือดเทพ หนึ่งวิญญาณอาสูร หนึ่งเนื้อและเลือดที่พัฒนา เนื้อและเลือดของสัตว์เลือดเทพมันกินได้ทั้งหมดเลยเหรอ มันโฟมผวยมากเกินไป โอเคโอเค ถ้ากินไม่หมดจะเสียเปล่านะ กินเท่าไหร่ก็ได้ หน้าอกของมันนี้ใหญ่ขึ้นไหม มันอาจจะเป็นภาพลวงตาของผม ถ้าคุณต้องการที่จะกินเนื้อและเลือดเพื่อให้เต้านมใหญ่ขึ้น ผมไม่ว่าอะไรนะ วิญญาณสัตว์ร้าย วิญญาณสัตว์ร้ายเกราะแมลงเลือดสวรรค์ ประวัติของฮันเซินสูงหนึ่งร้อยเจ็ดสิบห้าเซนติเมตร ยีนสากลร้อยส่วนร้อย ยีนกลายพันธุ์หกสิบสี่ส่วนร้อย แม้ว่าไม่สามารถเรียกออกมาได้ แต่วิญญาณอวตารตัวนี้คืออะไร น่าเสียดายที่อาสูรก้อนเมฆตัวน้อยนี้ ไม่มีวิญญาณอาสูร แต่ยังไงก็ต้องมีวิญญาณอาสูร ฮันเซนยังไม่ได้มีข่าวลือเลย สองสามเดือนแล้วเขายังไม่ได้กลับมา แต่ลีกยิงธนูของเรากำลังจะเริ่มขึ้นแล้ว อัปเดตข้อมูลฮันเซนออกมาแล้ว ผู้ชายคนนี้น่าเป็นห่วงจริงๆ ลีกยิงธนูของเรากำลังจะมาเร็วๆนี้ แต่ทำไมเจ้ามานานจัง หรือว่าเจ้าไม่ได้คุ้นเคยกับการยิงธนูไหมอะ มากับฉันเดี๋ยวนี้ โอเคได้ อ๋อ ผมลืมไป โค้ชสีตู เราต้องซ้อมกับทีมเหรอ เป้าหมายของฉันคือซ้อมกับทีม ถ้าเราชนะไม่ต้องปิดค่าย โค้ช คุณต้องแกล้งนิดหน่อยใช่ไหม คุณเป็นคนที่มีวิวัฒนาการแข็งแกร่งมาก และตอบสนองได้ดีกว่าผม ถ้าผมเอาชนะคุณได้ คุณไม่อายหรอ ถ้าคุณเอาชนะฉันได้ มันสายเกินไปแล้ว ชนะหรือแพ้เราไม่รู้ แต่จนกว่าจะได้ต่อสู้กัน คุณพร้อมไหม พร้อมแล้ว เริ่มได้ ข้อได้เปรียบของเธอคือความเร็ว และปฏิกิริยาของวิวัฒนาการ ดูเหมือนว่าคุณไม่ได้ดีเกินไป โคสีตู จริงๆแล้วปฏิกิริยาของคุณเร็วกว่าผมมาก